ษ วัสดุต่างๆที่ตกหล่นลงมา เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบ พบว่า มีบางอย่างที่ก่อสร้างไม่ถูกต้องตามแบบที่ขอด้วย แล้วก็สั่งระงับไปแล้วห้ามใช้อาคารไปแล้วตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมห้าเจ็ดแต่ว่ากลับมีการมาสอดก่อสร้างต่อเติมอยู่
อืม
นะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านนายกเมืองพัทยานะฮะ
การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการคอนโดวอเตอร์ฟรอนต์ออกมานะครับเมื่อมีหนังสือออกมาแล้วเมืองพัทยาก็ได้พิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายที่มีอยู่นะครับคำสั่งที่คห้าคหกคสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นคำสั่งตาม กฎหมายควบคุมอาคารนะครับคือคำสั่งให้หยุดการก่อสร้างคำสั่งให้ระงับการการใช้อาคารห้ามคนเข้าไปใน ในในอาคารทั้งหมดนะครับและก็พร้อมให้กับไปดำเนินการขอแก้ไข นะครับให้ถูกต้องนะครับตามต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับซึ่งทางเมืองพัทยาก็ได้ แจ้งความไปยังสถานีตำรวจภูธรพัทยานะครับโดยมอบหมายให้กับ นิติกรกลุ่มงานกฎหมายเมืองพัทยานะครับไปดำเนินการแจ้งความต่อทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาให้ดำเนินการ ตามกฎหมายควบคุมอาคารก็คือให้หยุดทำการก่อสร้างนะครับระงับการก่อสร้างแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าที่ท่าน นายกเมืองพัทยาคุณอิทธิพลคุณปลื้มพูดถึงเนี่ยจะเป็นลักษณะของแบบการก่อสร้างการขออนุญาตแต่ว่าปัญหาหลักปัญหาสำคัญที่ชาวเมืองพัทยากับนักท่องเที่ยวเขาเรียกร้องก็คือเรื่องของทัศนียภาพของเมืองพัทยา
ค่ะ อืม
ตรงจุดนี้นะครับ คุณอิทธิพลบอกว่า เดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือถึงสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าที่เมื่ออนุญาตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย อันนี้จะพิจารณาใหม่แล้วจะมองยังไงนะฮะโดยยอมรับว่าเมื่อปี
ค่ะ
ห้าหนึ่ง ตอนนั้นกฎหมายสิ่งแวดล้อม ในประเทศไทยยังออกมาใหม่ๆยังใหม่มากการบังคับใช้อาจจะยังไม่เข้มงวด
อืม
เมื่อช่วงเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็คงจะต้องไปขอพิจารณากันใหม่
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เอ่อพิจารณาใหม่ก็อาจจะดีขึ้นหรือเปล่าก็คงเดี๋ยวต้องคอยดูกันนะคะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยพอ
ครับ อืมก็ ถ้าไม่ดีขึ้นก็
พอมองมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นป้ายพัทยาชัดเจน
อ่า ครับ
จากนี้ถ้าตึกนี้ยังอยู่ก็คือจะมีตึกนี้คู่กับป้ายของพัทยาด้วย
อืม อืมครับ
อ่านะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันก็แล้วกัน
อ่า
แต่ว่านอกจากนี้มีข่าวครึกโครมนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะถึงเหตุที่มีวัยรุ่นไทย
ครับ
สาม คนนะคะไปก่อเหตุเดี๋ยวก็รอการตรวจสอบนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้เดี๋ยวไปติดตามกันที่เรื่องของคดีอุ้มบุญนะคะที่สืบไล่เรียงกันมานะคะตั้งแต่กรณีของน้องแกรมมี่ที่มีครอบครัวชาวออสเตรเลียเนี่ยมาจ้างคนไทยในการอุ้มบุญนะคะแล้วก็ไปขยายผลแล้วก็ไปจับกุมนะคะในส่วนของเด็กไปพบเด็ก
ครับ ครับ
เก้า คนที่คอนโดย่านลาดพร้าวนะคะหลังจากนั้นก็มีการไปตรวจสอบในหลาย ๆที่ด้วยนะคะล่าสุดค่ะไปบุกจับคลินิกรับอุ้มบุญขนาดใหญ่ที่ย่านลาดพร้าวได้อีกแห่งหนึ่งแล้วนะคะซึ่งนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์นะคะอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะพร้อมด้วยฝ่ายกฎหมายเข้าไปตรวจสอบคลินิกแห่งหนึ่งนะคะที่ย่านลาดพร้าวค่ะ
ครับ
พบว่าเป็นคลินิกที่รับทำอุ้มบุญขนาดใหญ่เลยนะคะ เปิดมา สี่ ปีแล้วทำอุ้มบุญไปกว่าพันรายค่ะ ให้กับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบแม้ว่าคลินิกแห่งนี้จะขอใบอนุญาตตามกฎหมายถูกต้องนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาต ในการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์จากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ และแพทย์ที่เป็นผู้ดำเนินการขออนุญาตประกอบสถานพยาบาลก็ยังไม่ได้รับการรับรองจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ ดังนั้นจึงถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเวชกรรมนะคะ โดยจะมีโทษจำคุกเนี่ยเกิน เอ่อ ไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
ส่วน